สำหรับคนที่เกิดวันที่ 11 ตุลาคมนะคะ ลักษณะเด่นของคนที่เกิดวันที่ 11 ตุลาคมเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นคนที่ มีความสง่างามอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มีความอ่อนโยน มีจินตนาการที่ลึกซึ้ง และไว มีความรู้สึกที่ไวต่อ สิ่งรอบตัว เป็นคนที่มีพรสวรรค์เรื่องการออกแบบด้วยนั่นเองนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ สีที่เหมาะกับคนที่เกิดวันที่ 11 ตุลาคมนั่นก็คือโทนสีไวโอลาแบบด้านบนนี้เลยนะคะ ซึ่งโทนสีไวโอลาเนี่ยนะคะจะช่วยสะท้อนและตอกย้ำเน้นย้ำบุคลิก ความอ่อนโยนของคุณนั่นเองนะคะ คือ ถ้าใส่เสื้อผ้าสีนี้หรืออยู่ท่ามกลางสีนี้ก็จะมีพลังงานแห่งความอ่อนโยนเน้นย้ำคือเพื่อเน้นย้ำจุดเด่นของเรานั่นเองนะคะ และที่สำคัญเวลาคิดอะไรมากๆก็จะช่วย ปลอบประโลมความลังเลใจได้ด้วยบางทีบางอย่างเราอาจจะลังเล แล้วความลังเลเนี่ยมันจะทำให้พลังงานในใจพลังงานชีวิตของเราเนี่ย มันดาวลง และสีนี้แหละค่ะที่จะรักษาระดับพลังงานในชีวิตได้ค่อนข้างดีสำหรับคนที่เกิดวันที่ 11 ตุลาคมนั่นเองนะคะ ทีนี้ในส่วนของวันเกิดที่เข้ากันได้ดีกับคนที่เกิดวันที่ 11 ตุลาคมนั่นก็คือคนที่เกิดวันที่ 3 เมษายน คนที่เกิดวันที่ 12 มิถุนายน และคนที่เกิดวันที่ 12 กันยายนนั่นเองค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ